สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะเข้าสู่เว็บ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ ของการสมัคร ของการสมัครรับเงิน ห้าพัน บาท ตอนนี้นะคะ เรากำลังใช้โทรศัพท์สองเครื่องเพื่อที่จะสมัครให้น้องชาย แต่ว่าตอนนี้คือมันเข้าระบบไม่ได้
หาจังหวะ
อ่ะ ตอนนี้เราจะใช้สองเครื่องเลยดูซิว่าเราใช้ชนกันในประเทศไทย ระหว่างสองเครื่องนี้เครื่องไหน จะตอบรับเร็วกว่ากัน อ่ะ ลองดูนะคะ โอ้โห สุดยอด <laughs> ดำเนินการไม่สำเร็จ <laughs> ลงใหม่ก็ได้ เพราะว่าเขาให้เริ่มเท่าไหร่ล่ะ สิบแปดนาฬิกาเนาะ ตอนนี้มันก็ สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่รีบ <laughs> แต่เราเร่ง